สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำกล้วยครับ นี่ ตำกล้วย มีมะขามป้อมใหญ่ใส่นำ แล้วก็มีบักยม แล้วก็สิมี นี่ มะขามน้อย มะขามอ่อน แล้วก็สิมีปูดองเค็มครับ ปูสะแหม นี่ ปูสะแหมพี่น้อง มันก็คือปูนาบ้านเฮาน่ะพี่น้อง นี่ บ่เค็มมากครับ เค็มนิดเดียว นี่ใส่พริก พริกแห้ง ตำ ตำ ตำไปขามก่อน หลังจากเฮาตำบักขามเละแล้ว เฮาก็ใส่บักยม มะยม มีแต่ของเปรี้ยวๆ ใส่นำกัน อันนี้คือผักแว่นบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง ผม อย่างงามเลย สิมีบักเขือใส่นำเด้อ บักเขือคืนบ้านเฮา พอ ตำ หลังจากตำบักยมเสร็จแล้วปุ๊บ เฮาก็ใส่มะขามป้อมพี่น้อง มะขามป้อม ลูกใหญ่ ซื้อมาครับ ไปตลาดมื้อเช้านี่ซื้อมา อยู่กรุงเทพฯหายากดอก บ่มีต้นให้เก็บดอก คันอยากกินอาหารอีสานมา เฮาก็ไปตลาด ลูกมันก็บ่ค่อยงามดอกนะ เฮ้ยนี่พี่น้อง ไงก็บุกน้าวอีก หลังจากเขาใส่พอแล้วเขาก็ ตำให้มันละเอียดให้มันแหลก หลังจากเขาตำ มะขามป้อมมันแหลกแล้วเด้พี่น้อง วันนี้เขาก็ใส่กล้วย
กินมากินมาเร็วเร็วเร็ว
นี่
กินน้ำก่อนเร็วกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนบอกให้ไปกินน้ำก่อน เห็นไหม ไม่เห็น
ต่อไปลูกที่สอง เขาใส่กล้วยแล้วสองมือครับท่านผู้ชมเนี่ย ในว่าใส่ดอกเม็ดมาใส่ดอก แค่นี้ก็หลายแล้ว ตำ ใส่
พร้อมยัง
มะเขือ
พร้อมยัง หนึ่งสอง
ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ซื้อกินดอกพี่น้องอยู่นี่มัน มะเขือนี่ก็ได้ซื้อมาด้วยนะสองหน่วยเนี่ย มีแต่เนี้ยซื้อ ตำ นี่ก็ปรุงพี่น้อง กะปิ เห็นแล้วก็น้ำ กะปิกะปิ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ใส่สองอย่างนี่พี่น้อง มันจะได้นัวๆ น้ำปลาไม่ต้องใส่อะไรมันจะเค็ม วะ ตามติดไปด้วย ของดีของแซ่บ ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาลพี่น้องน้ำตาล พอ ซิมบ้าง เดี๋ยวใส่ปูทีหลัง ซิมก่อน อร่อยอร่อย ใส่ปู ปูมันใส่ตู้เย็นไว้โดนมันแข็งพี่น้องเลยใส่ช่องฟรีซไว้ มันไม่กินได้พี่น้องไม่เหม็น เดี๋ยวดองออก ปิดฝา พอแล้วพี่น้อง ว้าวเป็นจะแซ่บมากเลย ถ้วยถ้วยถ้วย มาเด้อมาเด้อพี่น้องไปจะกิน ตำกล้วย ตำกล้วยใส่หลายอย่าง มีกล้วยมีมะเขือ มะขามอ่อนบักยม แล้วก็มะขามป้อมพี่น้อง สุดๆ เป็นตาแซ่บ นี่พี่น้อง เสร็จแล้ว อันนี้ผักแวน เดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่ง สุดยอด ปู ปูปู ปูบ่เค็ม ผักแว่น สุดน้ำ บ่เปรี้ยวพอดี ตำถูกสูตร เอาผักไว้เดี๋ยวจะข้ามบนพี่น้อง ก็กินได้เบิ่งแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย น้องขิมนอนเดี๋ยวคนสิตื่นแล้วมันสิมากวน เราต้องทายทำให้ไว้ นะเห็นไหมเสียงฟังเสียงพี่น้อง ไอ้เสียงเขาว่าอะไรเดี๋ยวเสียงเขาเสียงเขาดังนี่เด้อ ขึ้นน้ำเขาได้เสียง กำลังไงเลยพี่น้องเอ้ย ปู ตำกล้วย ใส่บักยม ใส่บักเขือบักเขือขึ้น ใส่บักขามป้อม ใส่ปู แซ่บๆ ไปพี่น้องไป ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับพี่นี่ สวัสดีครับ